เกม Garena Undawn เปิดแล้วนะครับผมแล้วร้าน PowerPay เนี่ยก็ไม่พลาดที่จะมีการเติมเงินเกมนี้ครับคุณผู้ชม แล้วช่วงนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินครั้งแรก การเติมเงินต่างๆ มากมายนะครับถ้าใครไม่รู้จะเติมช่องทางไหนดี ช่องทางนี้ดีแน่นอนครับเติมกับ PowerPay นะฮะเติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไร้ refund 100%นะครับผมรับประกันให้เลย แล้วร้านนี้เนี่ยเปิดให้บริการมาแล้วกว่า 7 ปีนะครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ไม่มีปัญหาลูกค้าร้องเรียนนะครับนั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่าร้านมีคุณภาพชัดเจนฮะคุณผู้ชม เปิดตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดนะครับ ใครอยากจะเติมเกมสกิดมาได้เลยครับ Line @PowerPay นะครับ หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะ
อุ้ยทุกคนผมเกือบลืม เวลาทุกคนเติมเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมคลิกสนับสนุนช่องผมด้วยที่ช่องตรงนี้เลย
Okay.
ที่ผมกระซิบเนี่ยผมพูดเบาๆนะครับไม่อยากให้ใครได้ยินเยอะ ให้ทุกคนเนี่ยไปบอกเพื่อนเอาเองว่าเติมช่องทางเนี้ยดีจริง ๆ
สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาแนวเกม Open World นะฮะ คือเกม Garena Undawn นั่นเองนะครับ ก็คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะครับทุกคน แล้วก็วันนี้มาเล่นในคอมด้วย ปกติเกมในคอมไม่ค่อยได้เล่น แล้วเหมือนว่าจะได้ปะทะแล้วแหละทุกคน ผมว่านะ การบุกเข้าด่าน มาเดี๋ยวผมปะทะให้ดูแล้วกัน ต้องบุกไปช่วยตัวประกันครับ เปิดก่อนเลย เปิดก่อนเลย ไป มาทำไม มาทำไม ตายไปหนึ่งสวยไปสวย ตายไปสองครับ แล้วมันให้เราไปไหนอะแค่นี้เองเหรอ ว้าว อะไรเนี่ย อะไร อะไร อะไรกัน มาทำไม อุ้ย แป๊บนึงรีกระสุนแป๊บ มาดิ ก็มาดิ เอาหัวล้วนๆอะบอกเลย อย่ามาทีเผลอ บอกเลย มันสะดุ้ง <laughs> นี่ไงผมเจอแล้ว มอริส นั่นนายเหรอ เมอริส นายจำเราไม่ได้เหรอนาย อุ้ยแต่มันทำไมถึกจังวะ ขอแบบว่าใช้มุมบั๊กแล้วกัน Free Fire ขอทุกเม็ดนะเพื่อน ขอทุกเม็ดนะเพื่อน หมายถึงผนังอะทุกเม็ดเลย <laughs> เรียบร้อยครับ อย่าบอกนะนี่คือพวกนายเพื่อนเราที่โดนจับมาใช่ปะ นี่ไงนี่ไง คนที่ยังมีชีวิตอยู่ โลหิตและน้ำตา คุณมาที่นี่เพื่อช่วยเราเหรอ ฉันเห็นคุณค่ามอริส อ้าว มันเพื่อนเราเหรอ หรือว่าไง ก็มันจะฆ่าเรา มันมีปืน มันยิงเราด้วย โอเค ไป เดี๋ยวตามภารกิจไปครับคุณผู้ชม อีก 700 เมตร มันเป็นเกมแนวที่ให้เราฟาร์มของนะครับ มีตัดไม้ตีหินแล้วก็ตกปลานะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นแบบว่า ทำภารกิจอะทุกคน อันนี้ผมเล่นแค่2วันนะ เวล28แล้วนะครับ เนี่ยจะมีจุด mark เหลืองๆนะครับ ให้เรา ไปทำตามภารกิจนะครับผม แต่ผมก็เล่นไม่เป็นหรอกทุกคน ผมก็เล่นไปเรื่อยๆอะ เล่นไปเรื่อยก็รู้สึกว่ามันน่าจะสนุกดี ว้าย อะไรเนี่ย แล้วมันจะขี่รถลงน้ำไหมบ้าเอ่ย แป๊บหนึ่งผมต้องไปตามทางนะ <laughs> ไปแบบนี้ไม่ได้ มาได้ทำภารกิจให้ดูสัก 2-3 ภารกิจก่อนละกัน ตอนกลางวันแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังมืดอยู่เลย กลางวันไวจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอต้นอะไรไม่รู้ ผมขอฟาร์มแป๊บ นี่ไง คือมันสามารถเก็บได้นะครับคุณผู้ชม ต้นไม้อะไรเงี้ย หินก็สามารถตีได้ 40 เมตรฮะคุณผู้ชม
These footprints are fresh.
โอเค
I should track them and see what I can find.
ไป ที่เล็กทาว ติดตามรอยเท้า เป็นจุดเหลืองแล้วทุกคน จุดเหลืองมันอยู่ตรงเนี้ย นี่ไง นี่ไง รอยเท้า
There's half a footprint of a sheet of paper, but I don't see any dust.
เจอแล้ว ผมเจอรอยเท้า แล้วมาดิ มันเป็นรอยเท้าของอะไรนะ เดี๋ยวขอแป๊บ มันไปทางไหนกันเนี่ยวะ นี่ไง เฮ้ยนี่มันเราเข้ามานี่ว่ะ อะไรอ่ะ ให้เราตามรอยเท้าไปครับ อ๋อ เจอละ นี่ไง ปืน มันอยู่ในทีม เราตามรอยเท้าไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ดูว่ามันจะให้เราไปเจอกับอะไร นี่ไง อีแซบ <laughs> โอ้ไม่นะ บางคนได้รับบาดเจ็บ ฉันต้องตามหาพวกเขาโดยด่วน บนนี่เลยเหรอพวก เอ้ยรอยเท้าหาย รอยเท้ามันขึ้นปะ มันขึ้นเนาะ คุณมาช่วยเราใช่ไหมเค้กไอ ฉันไม่คาดคิดเลยว่าคุณจะมาที่นี่ เค้กไอเนี่ยเป็น อันนี้เป็นรหัสของเค้กนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ใช่รหัสผม คือรหัสผมมันเข้าเซิร์ฟ3ไม่ได้ไง ผมอยากเล่นเซิร์ฟ3เราให้ฉันไปที่ไหนเนี่ยพวก ตามหาแซรี่ นี่ไง
Sherry, I'm so glad I...
แซรี่ ฉันดีใจมาก ในที่สุดก็หาเธอจนเจอ อะไรเนี่ย หิวเหรอ คนเจ็บ คืออะไร แล้วเราจะรักษาเขาได้ยังไง แล้วให้ฉันไปไหนต่อ อ๋อ มีภารกิจใหม่มาละ แป๊บนึง ไปครับ ทำภารกิจใหม่คุณผู้ชม มันเป็นเกมแนวประเภทแบบเรื่อยๆ เรื่อยเปื่อยอ่ะคุณผู้ชม <laughs> คือต้องใช้แบบจิตวิญญาณในการดูด้วยอ่ะ ต้องใช้แบบ ถ้าจะดูจริงๆนะ อ่ะ เจอไอ้แซบอีกไอ้แซบมาทำอะไรเนี่ย
This is exactly what I
วิเราได้ยา หยิบดิ รออะไร
Careful. I got the medical supplies in
เวล 29 แล้ว โอ้ย 29 สักที โอ้โห ไหนครับนี่อ่ะ ฮะ อะไรนะ มันบอกว่าอะไรนะ มันบอกว่าอะไรวะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย บ้านคุณ เลเวลต่ำเกินไปใช่ไหมแป๊บนึงแป๊บนึงต้องไปบ้านแป๊บ วิธีการอัพบ้านนะครับทุกคนหลายๆคนก็เจอปัญหาเดียวกันนะครับที่เลเวลไม่สามารถอัพไปได้เนื่องจากบ้านเลเวลต่ำนะครับทุกคนมันสามารถอัพได้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปบ้านกันครับ บ้านเราคือบ้านด่านนะครับผมนะวาไปได้เลยเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้นะครับเลเวลบ้านของคุณต่ำเกินไปไม่สามารถเพิ่มเลเวลของคุณต่อไปได้โปรดเพิ่มเลเวลบ้านก่อนนะฮะทุกคนนี่มา วิธีการเพิ่มเลเวลบ้านนะครับทุกคนไม่ยากเลยนี่คือบ้านผมเองนะฮะเดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านก่อน ฟืบนี่เป็นไงโคตรสวยบอกเลย ไหนว่าบ้านกูอะ <laughs> โคตรสวยบอกเลย แล้วนี่วิธีการเปิดประตูสไลด์เข้าบ้าน ข้างในมีแค่นี้นะครับบอกเลยว่าผมเพิ่งเล่นแค่วันสองวันนะฮะทุกคนแล้วก็เล่นพาเก่งด้วยนะครับดูหลังคานี่หลังคาโล้นๆครับ อันนี้คือตู้เก็บของนะฮะ ไป วิธีการอัพเลเวลบ้านนะครับทุกคนนี่ครับมาตรงนี้เลย ฟืบนี่ครับจัดการบ้านนะฮะแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับอัปเกรดเห็นไหมครับ เราต้องใช้ไม้20อันแล้วก็หินอีก10อันนะครับนี่คือการอัพเลเวลนะฮะทุกคนหรือว่าจะซื้อก็ได้นะไม่ต้องไป craft ก็ได้นะครับอุ้ยหรือว่าต้อง craft ปะต้อง craft ต้อง craft วิธีการ craft นะครับเราก็ต้องเข้ามาในบ้านนะครับผมแล้วก็มาที่ตู้นี้นี่อันนี้มันชื่ออะไรนะแป๊บนึง เนี่ยตู้เนี่ย เฮ้ยจำหน้าไม่ได้ว่ะจำหน้าตาไม่ได้ว่ะเมื่อกี้เนี่ยคืออะไรวะ ไม้อันนี้วัสดุแผ่นนะครับ โอ้โหกาวไม่พอ ถ้ากาวไม่พอนะครับทุกคนเราต้องมาซื้อตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ร้านค้าก่อสร้างนะครับผม ซื้อไปเลย กี่อันก็แล้วแต่นะครับ99นี่แหละสวยดี น่าจะพอนะครับคุณผู้ชม อุ้ย10 อันเอง20ครับเรียบร้อยอันนี้เสร็จแล้วนะ1อันเราต้องจำหน้ามันให้ได้นะครับผม อิฐดินเหนียว อันนี้ดินเหนียวขาดนะครับอันนี้ต้อง10ขาดเท่าไหร่ ขาด18นะครับขาด18อัน ซื้อไว้ก่อน หินอันละ2 บาทซื้อไปเลย 1,000 อัน แล้วก็ดินเหนียวเหรอใช่ปะ ดินเหนียว ซื้อไปเลย18อัน โอเค ครับไปเลยครับอุ้ย10อันปะถูกแล้ว น่าจะถูกแล้วนะคุณผู้ชม หลังจากนั้นคุณผู้ชมเราก็ออกไปเหมือนเดิมครับนี่ถีบประตูด้วย มาตรงนี้ครับจัดการบ้านแล้วก็ อัพเลเวล3นะครับอัปเกรด นี่เลยเห็นไหมมันก็จะอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็กดปึ๊บ แค่นี้ครับเห็นไหมเราก็ได้ถึงเลเวล35เลยนะครับผมนะ ก็ไปทำภารกิจต่อนะครับมันเป็นเกมประเภทแบบว่าฟาร์มของนะครับผมแล้วก็ทำภารกิจให้เวลขึ้นนะครับผมแล้วก็โชว์บ้านอวดบ้านเนี่ยบ้านผมยังกากอยู่เลยโคตรกังเพราะว่า ผมเล่นแค่2วันเองนะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะฮะมันก็เลยแบบเก๊ๆกังๆนิดนึงนะครับผมจะทำอะไรครับคืออะไรผมยังไม่เข้าใจเลยต้องถามโน้ตถามเค้กเอา <laughs> เนี่ยต่อไปก็ทำภารกิจตามสีเหลืองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าภารกิจจะขึ้นตรงไหนนะครับก็ไปกดตรงนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม มันมีอยู่นะครับนำเข็มปลอดเชื้อไปให้คุณหมอนะครับนะผมจะทำให้ภารกิจหนึ่งแล้วกัน ติดตามนะครับผม ที่ไหนนะเราดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย มันจะขึ้นสีเหลืองตรงนี้นะครับผมเห็นไหมป่าเรดวูดนะครับแล้วก็เล็กทาวคลิกเข้าไปเลยนะครับภารกิจเราจะอยู่ตรงนี้แต่เรา warp ไปได้แค่ตรงนี้นะครับผมนะ เราไปเลยอันนี้คือ warp ไปได้เลยนะครับทำภารกิจให้ดูสักภารกิจหนึ่งนะฮะ100 เมตรนะครับผม ถ้าขี้เกียจก็สั่งรถมา ตามเส้นทางมันไปครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะพาอ้อมนิดนึงนะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะมันมีซอมบี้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 ไปไหนเอาไปไหนเอาให้เราไปไหนอ๋อนี่ไง โอเค นี่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยนี่มันบ้านหลังเดิมนี่หว่าทุกคนเราเคยมาแล้ว อ๋อนี่ไงเราไปเอายามาให้เขา เอายาไปเพื่อนคุณหมอสไมเคิลสำหรับเรื่องเลเวลดูเหมือนคุณจะมีคำถามมากมายบางทีฉันอาจจะให้คำตอบคุณได้บ้างนะครับเนี่ยเราก็ไม่ต้องอ่านก็ได้ปล่อยมันนะครับ ไปเลย ข้าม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 ไปเลยตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะทุกคน แต่ถ้าอยากรู้เนื้อเรื่องก็อ่านก็ได้นะครับ เนี่ยแบบนี้ก็ดูภารกิจต่อไปครับคุณผู้ชมมอบยาปฏิชีวนะให้กับแชรีนะครับ2 เมตรนะฮะก็อยู่แค่นี้เองนะฮะแชรีอยู่นี่แชรีนี่มันไปทุกที่นะแชรีเนี่ยผมเห็นเนี่ย
Thank you.
Thank you
With these supplies,
มีแต่ขอเราคนเนี้ยขอ อาหารเรากินด้วยเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม
chance to survive. Here, let me show you how to make simple bandages and antibodies.
โอเค พูดคุยกับแชริสหน่อยเสบียงค่อนข้างหายาก หายากอะไรไม่ยากหรอก โอเคคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีเทคนิคการเล่นอะไรเดี๋ยวจะมาแนะนำแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับ